ว้าวผมมองตัเจ wow, oh. right. wow, ้าม mm ันเนาะโฮชิไทยจรินข oh. ้าเาเพชรเกรนเลยพาไปเจ้าก ah. well, hey, okay. uh ่อนเลยนะครับโคชนากระดานนะเอากินเด้อกินเด้อกินเด้อมอนี้บเรจามักพศเด้อมอนีนะกับเมี่ยงไปมีต่ไทยชัก่์ไปมีไปโชบไดไปเที่ยวเขา คันไปกพอดปอันนี้มดก่อนแล้วมีออยู่ส่วนตูแทนมีโอปูกเฮานี่บุมบินปุูกในดินนะ้ากิตั้งอันโตกินเบี้ยได้ก็ยังบุมบิงเราเคยจิันักางนไม่ใ่ที่พปกบเดียวดไเด่นใดใ้รัขึ้นางล่างกมกินด้วยทคสสาั chung cái này chung cái này thì thao gạo thì chung cái này thì cùm luôn luôn vậy Rồi đi Nhiều

นมันเพียดอ่ะจิงเพียดเปน็น,น,น,นย,ยนงนนังไงข้างบนอ้อคือสองข้ามเงนเขายืนคเดนนมากเอออยู่ใช่ใช่ที่ไปทางไหน่สบายดีพอประเด็นมา อันเชียบนนิดบนนิดตัวหันตัวลงทะเบียนสูงห่าห้เมอ่ะเรื่อก็ะดกามันนีนะเห็มันได้มันมากเลยหนึองบอกขอแมมาเลี้ยงคุยรับขานประเด็นเข้าไปเออเออต่ำเราไ่ได้กินทเนอะก่อนเนาะ

มอดแล้วนะกดเป็นบ้าเป็นเมาย้อนนั่นน้นหรอกเงนไปดานตัวเขาภาษีตำร,รวจภาษีตำร,รวจมวนันน้องเมียจนนักท้อ,องม้อดว่าแล้วกินน้อยตมดกินยาเดกินเลเบียร์เ,เดกินยากินบุกคู่กำหนด,อ,อ,ดอันนี้เขาโมยแล้วขเขาจะใา้มือมีน่มือ,มอ,มอ,มอตกกินเนี่ยกำลังไปถามอยู่ว้าวกินป้องยาประจำ ตําไปลูกอ่าไปเฮือนบลางก็ส่งปองบิดาวบกอินเลยโยมอินบิ๊ดเลยน่ะก็ประกันรถสุดทายนว่าปอยู่บ้านักนเียวนี่มนบาบาจีู้่กูขายโทรศัพท์อยู่นี่่ัน่ไหมู่อีเาอยู่นะหมู่ขายโทรศัพท์อยู่นี่ผมบ่ได้อยู่เขาไปไปแล้ว คืนเช้ามากเขา<อ>ดูร้เลยดูมันจะไม่ดีบหมูผูขายกระตับมันไม่ได้หาเขาที่ฮันมองเห็นเอ,นอ,า,อา,าชิมไทยใช่เนาะต่ำไปแดกมุนเลยเนี่ยตัวหัวตัดเนี่ยเมื่วานมันเือแล้วก็ตัวมีเงียงเดินหบึ่งเบื้งเงียงมันเดินหนึ่งว้าตกใจไม่ไ <c oughs> ต้อง่อดใช่ไหมก็ไปได้ช่วงนี้นะก <c oughs> ๊อดไก่เรนะากำลังได้ไปจับกี่เดือนกี่ปีมีหรอถึงแท่งกบเหินรือเหือก็บเหินเมื่อวานไปสนามมันนิดนึงที่ฝนตก ดอาทิตย์หนึ่งไปได้ไปบตบบ่งเมื่อวานมีตาพวกมีน้ำตักหวานส่งคนไปล่าควาแำเบ็ดไม่ให้มันโยนปีได้ไปเขาไปไปห้าพวเหือมันนี่เขาเอียวไม่ฟัดมันจะไปลิบเขาเหือเาไปห้าเออนี่นี่ตัวนึงรถตัวนิ้งปี๒ไ่ได้ตัวนิ้งปีสองอันเี้ เมือเวลาเอานี้นเบนไปทึเสื้อมันเวเราเลามสกเมือนำเลยแล้วเวลาไ้นำหมเลยนี่ยดูเมือไไปมันไปกองขไอยขำเดียวมึงจะปิ่งโนใส่ปีนนี่ตักตากันต้นลงบแม่ไปอีกเอาขับใจขับใจเบิ่อใจของคำพักน้าใจเงนท่าขับใจตัวฮัก็ฟื้นใหม่นาะจะเป็นนก

เงินก็คือชุดก้นไสิบปีล่างเจ้าจีนนี่ยเนาะเนาะตัวงมีแห่งมีเงืมีแห่งไปส่งมาได้ทั้งหมดมือบดมือวันมันเป็นมาท่นึงันอ้คนเ้าเราว่าจะนี้จะนั่นอตัวใครตัวมันวะควัสดีครับเข้ามานะาะยมนดี้วรัสบายดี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  มเิกกินตามันตำเนี่ยงตำเนี้ยงก็้าก็ไปเวียกมาเลิเนื้อน้ำเน้อน้ำน้อน้ำเานํา่บเยดำตแซ่บ่ะเป่าเป็นตาแซบนะดำเราจะพูดบอกเราจะพักพนเอาไปไปบันทิดไปบันทิบันทิขึ้นทนไม่อะกวบัตรให้มานี่ ่คือไม่ดีีจัอ่ะจนนนันัวข้งไมเนาะโอ้กันไี่เนาะมากันนี้นนชอกไก่ก,กันเลยาอเนี่นนมีแข้าวยมีตแปาเคือ,อ,อคให้ลมแล้วมันจะมาข่เลอืมสับเตียวข้าวเีงร้านเตียวครับคือเรองขาดไปเอานอไนยพ่ต้ว้ งมแกตัวนี้ครับโฮเมพี่น้องเคยกินบ่มากเลยเนอะเจ้หองมากกว่าจักพื้นที่้องเดียวเดือปองอ่ะบมนตี้เมนเห้องคือกันหรอจองง่ายสุดจองใสี้ยอเดยนอนกระเดกระเดามกตี้มาตี่เราแต้มักตัวนี้กิะเทียมได้มเนอะอือ ครับครับครับแ่บฝาเลยน,ะนัวดี <c oughs> เผ็ดเกลือเป็นนัวประเด็กพอดีเข้ากันโอเคเลยนัวจะมาีสม,ม,มบิบมนาทะารอีกืมบุญสุดที่เขา <c oughs> ลองเลยยอดกนบทยรู้สมดีเลยมมาก่อน อไปฮัปานาไปบอกอพี่มาฮัไปไอพี่กัไปทุนนี่อยู่นนพ,ยพุน่นนี่เปื้องปักไฟพีดเดะร้วไหมเด็มันเสียบปะอมือจุกเอาอีหลัก นอนเดียงมีอ้มนะนอนวะตอนนี้เวเรานเบื่อซมเีมคนเอ้าแล้วเขาจับมือกันแบจะได้มือกันให้เซ้นเบียร์สลังเบีย์ลังทำินว่าห้าขึ้นมาปึงสิบใครมาได้แล้วขุดซองให้บินจับมืออนไรนะมันก็อักดีรักด้วยมันเบเย้เย้เเเมัน ปรถตสี่ดงกันลูก่ิันคนไหนเนี่ยคนไหาเดี๋ยวเดี๋ยวดตักอาให้เดี๋ยวเดี๋ยวก็เวลาไปกินที่นี้มาเมือกีก็บุกินเอาน้ำมันเอาเงินไปเติมน้ำมันรถทางได้วกาะจ๊ะคนเข้ามาแล้วทุ่ห้าเดือนหน้าไป่ไมเห็นมากไปเคนนี้ก็ดีนั่นแหละไทิ้ใส่ทิ้งพร้อมใส่คาพร้อม

I <coughs> ม mm ีนอะเออรับาคนเนไปเนอตโควิดดุคนดูเมียงานเลยเบียกูกินพวกูกินแต่เออก็จะแบนแนเ่าอีกด้วยไยนอะร่าติดรบุไรจักรตอกให้เขาละละเอาังเาไปยักเอาเพราะว่าเขา บัวั้างให้บัวั้างขวบกินแตงกินไข่คือเข้าดูเอาของได้แล้วไปนั่งนอนเบิ่งเข้ามาเลยเนาะมีอะไรมีเนี่ยแตงกินเขากันแก้มลายแลอวกวนจันเป็นรูไปไข่เมียเป็นผูแตงมาไปเบิ่งในไปมามเปิดให้มาเอ้ นี่บางทนปกติเลยนี้เราต้องไปล้างมันต้องเทนอืนี่โอ้นี่แหลกของแท้นี่อ๋อนี่ยเสือเนาะออกเสือเนาะบอสอุ้งแท้อือเอามือนี่ได้มั้งอ่ะมั้งกระเบื้องอ่ะ มไม่เท่านะพี่ด้านม่ก็ได้มาพก็ขันมากับมืออืน่นมากาสตักขันม่งมาเอาทพี่ด้านด้ความบ้างแลตกเสรเจปเอาค่อยมากอาเซตเซตเอาว้่ไปอีกพี่เปเรี้ยนบอกมม่งมันควรเนี่ยหรอเดินใส่ไปสั่งี้ ມັນເຊົ້າປາເນາະເນາະເຂົ້າພາດໂຕກໃຍ່ເບິາະຕບາດຕຕ